ออกมา
ปรากฏการณ์พายุทอร์นาโดครับ หรือว่าลมบ้าหมู
ถ่ายลงเฟซไง
ถ่ายลงเฟซ โอ้โหอยากเขาไปอยู่ตรงกลางจัง แล้วก็ให้มัน เขาหูเขาตาเราอะ มันดึงได้เลยนะ เอาแล้ว10 ล้อคันนี้เนี่ย ลอยไปแน่ คอยดูนะครับรถ10 ล้อจะ ปลิวไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรู้กัน
ไม่หวังเลยออกมาที่ทางเลย
มันใหญ่นะเนี่ย หมด